ชีวิตและความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่สามารถคาดการณ์และก็ออกแบบได้ ถ้าเรารู้วิธีการนะคะ ซึ่งจะรู้ได้ก็จากคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว ประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือจะต้องคล้ายคลึงกับเป้าหมายที่เราต้องการด้วย เราจะต้องเรียนรู้วิธีคิดจากพวกเขา แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับแนวคิดของเรา แล้วก็ลงมือทำเหมือนกับพวกเขา ทำทุกวัน ทำ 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 ทำทุกวัน ทำอย่างมุ่งมั่น และก็ศรัทธา อดทน แล้วความสำเร็จมันจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เราคาดการไว้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเรา เพราะโลกของเรามันเป็นไปตามกฎแห่งเหตุและผล เมื่อเราทำเหตุที่มันเหมาะสมกับความสำเร็จ ก็ย่อมได้รับผลที่ประสบความสำเร็จเช่นกัน มีประโยคนึงนะคะที่ชอบมาก ก็คือเขาบอกว่าชีวิตไม่ต่างจากการบังคับเครื่องบิน ถ้ารู้วิธีคิด หลักการในการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เราก็สามารถควบคุมชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า 12 วิธีคิดชีวิตไม่มีวันพลาดเป้านะคะ ก็เขาบอกว่าความลับที่แท้จริงสู่ความสำเร็จก็คือ ไม่มีความลับใดๆทั้งนั้น ความลับสู่ความสำเร็จก็คือไม่ได้มีความลับใดๆเลยทั้งนั้น มีเพียงแต่แนวคิดและหลักการโดยทั่วไปที่ถูกค้นพบแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดทุกยุคทุกสมัย ความสำเร็จมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่มันขึ้นอยู่กับการออกแบบของตัวเราเอง เป็นไปตามกฎแห่งเหตุและผล กฎแห่งเหตุและผลนะคะ ก็คือสำหรับทุกๆเหตุก็ย่อมมีผลเสมอนะคะ สำหรับทุกๆผลก็ย่อมมีเหตุ ถ้าเราทำสิ่งใด เราก็ย่อมได้รับสิ่งนั้น ถ้าทำในสิ่งเดียวกับที่บรรดาคนที่ประสบความสำเร็จทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ย่อมได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกับพวกเขา แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกัน ก็ย่อมไม่มีอะไรช่วยให้ประสบความสำเร็จได้เลยเช่นกัน ความคิดของเราจะสรรสร้างสภาพความเป็นจริงรอบๆตัวเรา เราไม่ได้มองเห็นโลกในแบบที่มันเป็นจริงๆนะคะ แต่เราจะเห็นในแบบที่เราต้องการให้มันจะเป็น โลกภายนอกตัวเราก็คือภาพสะท้อนโลกภายในตัวเรานั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งมีความคิดยังไง ถ้าอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งมีความคิดยังไง ก็ให้มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่ภายนอก เราจะไม่มีทางได้รับหรือว่าได้ครอบครองอะไรก็ตามเป็นระยะเวลานานๆ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับมันจากภายใน การที่จะประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีในสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีก็คือ การปรับสภาพความคิดจากภายใน ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่อยากได้จากภายนอก ไม่ว่าจะวางแผนล่วงหน้ามาดีแค่ไหนก็ตามนะคะ ชีวิตก็จะต้องพบกับการเดินไปข้างหน้า2ก้าวสลับกับการเดินถอยหลังมาอีก1ก้าวอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆ ที่มันขวางกั้นระหว่างเส้นทางไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ ความสามารถในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ มันก็คือปัจจัยสำคัญที่ชี้ขาดว่า ใครจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวในชีวิตนั่นเอง ทีนี้มาดูวิธีคิดที่1กันค่ะ วิธีคิดที่1ก็คือการเลือกจุดหมายปลายทางนะคะ ประการแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ การรู้อย่างแน่ชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองต้องการอะไรกันแน่ โดยเริ่มต้นที่คำถามนะคะ เริ่มต้นด้วยคำถามที่น่าจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จริงๆแล้ว ฉันต้องการที่จะทำอะไรกับชีวิตของฉัน ฉันต้องการที่จะทำอะไรกับชีวิตของฉันกันแน่ โดยทั่วไปเราจะมีเป้าหมายประมาณ4ด้าน มีในด้านร่างกาย ก็อาจจะบอกว่ามีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี และก็มีชีวิตที่ยืนยาว ได้ทำงานที่รัก และก็ได้รับค่าตอบแทนที่ดี มีความสัมพันธ์ที่เปี่ยมสุขกับคนที่เรารักและนับถือ มีอิสรภาพทางการเงิน เพื่อที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกไปตลอดชีวิต ทีนี้มาประเมินให้คะแนนเป้าหมายทั้ง4นะคะ แล้วเริ่มการปรับปรุงชีวิตด้านนั้นๆ ที่ได้คะแนนต่ำที่สุดเป็นอันดับแรกเลย ให้คะแนนทั้ง4ด้านนะคะ เป้าหมายทั้ง4ด้านที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าด้านไหนที่ได้คะแนนต่ำก็ปรับปรุงอันนั้นก่อน เวลาที่กำหนดเป้าหมายให้กับด้านใดก็ตามของชีวิตนะคะ ก็ให้แสดงความเห็นแก่ตัวออกมาอย่างเต็มที่ กำหนดให้แน่ชัดว่าเงื่อนไขใดที่จะทำให้เรามีความสุขและก็พอใจมากที่สุดถ้าหากว่าเราทำสำเร็จ ยิ่งใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทาง และเป้าหมายมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งบรรลุผลตามที่ปรารถนาได้ง่าย และก็เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ เจตจำนงที่มีต่ออนาคต มันจะเป็นตัวกำหนดการกระทำในปัจจุบันของทุกๆวัน จงจินตนาการค่ะ จงจินตนาการ ถ้าหากชีวิตเราสมบูรณ์แบบในทุกด้าน จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน จะใช้เวลาและชีวิตยังไง เราจะมีบ้านแบบไหน จะขับรถรุ่นอะไร จะมีคู่ครองเป็นแบบไหน จะมีครอบครัวหน้าตาเป็นยังไง ถ้าหากมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ รูปร่างของเราจะเป็นยังไง น้ำหนักเท่าไหร่ แข็งแรงแค่ไหน กินอาหารแบบไหน ออกกำลังกายแบบไหน ถ้าหากมีชีวิตด้านการเงินที่สมบูรณ์แบบ เราจะมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ จะนำเงินไปลงทุนมากแค่ไหน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิจะเป็นเท่าไหร่ มีรายได้ที่เกิดจากทรัพย์สินเท่าไหร่ในแต่ละเดือนในแต่ละปี ทำปฏิทินความฝันที่ต้องการขึ้นมานะคะ ระบุรายละเอียดลงไปเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และก็รายปี ฝึกฝนเทคนิคของการมองในระยะยาว มองกลับมายังจุดที่อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็นึกถึงขั้นตอนที่สามารถลงมือตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการในอนาคตได้ เราจะต้องแน่ใจว่าทุกสิ่งที่ทำและทุกการตัดสินใจในวันนี้จะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่ได้เลือกเอาไว้แล้ว เทคนิคในการเร่งความก้าวหน้า และก็เพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายข้อที่1ก็คือ ให้คุณเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน เฉพาะเจาะจง และก็สามารถวัดผลได้ ข้อที่ 2 ก็คือ สร้างภาพที่ละเอียดชัดเจนถึงจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์ขึ้นมาในหัวนะคะ สร้างภาพที่ละเอียดชัดเจน ที่มันสมบูรณ์ขึ้นมาในหัว ข้อที่ 3 คือการจินตนาการถึงอารมณ์ความรู้สึกว่าเรานั้นได้บรรลุเป้าหมายแล้ว ข้อที่ 4 ก็คือ หาเหตุผลให้กับเป้าหมายด้วยการถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องได้สิ่งนี้มาทำไมทำไมทำไมแล้วก็ทำไม แล้วก็จงแน่ใจว่าเป้าหมายนั้นน่าเชื่อถือและก็เป็นไปได้จริง เราจะต้องทำงานไปเกือบตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ หนึ่งในความรับผิดชอบหลักก็คือการรู้ให้แน่ชัดว่า งานที่เหมาะสมกับเราที่สุดคืออะไร ถ้าหากสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เพียงแค่สิ่งเดียวตลอดทั้งวัน และก็ได้รับค่าตอบแทนที่ดี แล้วสิ่งนั้นน่าจะเป็นอะไร ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการค้นพบสิ่งที่เรารักที่จะทำ และก็ทุ่มเททั้งหมดนะคะ เพื่อทำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาวิธีการข้อที่2นะคะ วิธีคิดข้อที่2ของหนังสือเล่มนี้ก็คือเขาบอกว่าให้ทบทวนทางเลือกในการบิน เรามีอิสระเท่ากับทางเลือกที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้น เรามีอิสระเท่ากับทางเลือกที่เราสร้างขึ้นมา คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่สร้างทางเลือก แนวทางสำรองก็ต้องสร้างไว้เผื่อด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับมือกับความล้มเหลวหรือว่าความพลิกผันที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดนั่นเอง ยิ่งมีทางเลือกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งตัดสินใจได้ดีขึ้นเท่านั้น ทุกๆการเลือกสำคัญ สามารถพลิกชีวิตของเราได้ ดังนั้นนะคะต้องใช้เวลาในการคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วน และก็รู้สึกสบายใจกับตัวเลือกจริงๆ ก่อนที่จะตัดสินใจ จงแน่ใจว่ากำลังใช้เวลาและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดไปอย่างคุ้มค่า และก็เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าหากไม่มีความสุขกับสิ่งที่ได้เลือกไว้ในปัจจุบัน ก็อย่านิ่งเฉยนะคะ อย่าเพิกเฉย คุณจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ถ้าหากว่าไม่พอใจกับด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็จำเอาไว้ว่าเราสามารถเลือกได้เสมอค่ะ และก็ต้องรู้เสมอว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ถ้าหากว่าไม่พอใจก็อย่าลังเลที่จะขอในสิ่งที่เราต้องการด้วย เพราะชีวิตเรามันเต็มไปด้วยทางเลือกและก็การตัดสินใจ คุณภาพชีวิตของเราในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกกำหนดโดยคุณภาพของการเลือก คุณภาพชีวิตของเราส่วนใหญ่ถูกกำหนดโดยการเลือกและก็การตัดสินใจในอดีต จงระวังอารมณ์ จงระวังอารมณ์ด้วย ยิ่งมีอารมณ์ความรู้สึกมาเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่ ยิ่งตัดสินใจและก็กำหนดวิธีการที่ดีที่สุดในการไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ยากขึ้นเท่านั้น จงเป็นที่ปรึกษาที่ดีของตัวเอง มองตนเองว่าถูกจ้างมาเพื่อให้คำแนะนำกับตัวเราที่เกี่ยวกับการเลือกเส้นทางชีวิตที่ดีที่สุดกับการบรรลุเป้าหมาย อย่าตกหลุมรักแนวคิดที่ผุดขึ้นมาในหัว จงเปิดรับความเป็นไปได้ที่ว่ายังมีหนทางที่ดีกว่าในการบรรลุเป้าหมายเดียวกันนั้น จงตรวจสอบทุกรายละเอียดของเส้นทางที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางด้วย ต่อมาวิธีคิดที่3นะคะ ของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจะต้องเขียนแผนการบินค่ะ แทนที่จะมีเป้าหมาย คนส่วนใหญ่เนี่ยมีแค่ความปรารถนา มีแค่ความฝันและก็ความหวังเท่านั้น มีคนเพียง 3% เท่านั้นนะคะ ที่มีเป้าหมายชัดเจน และก็บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมด้วยแผนการในการบรรลุเป้าหมาย ก็คือกำหนดเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นทั้งเชิงคุณภาพและก็ปริมาณนะคะ เป้าหมายที่เป็นคุณภาพก็คือกำหนดว่าความคิดของเราเนี่ยจะต้องเป็นยังไง ต้องคิดยังไง และก็กำหนดความรู้สึกของเราว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงด้วย เป้าหมายเชิงปริมาณก็คือใส่ตัวเลขลงไปที่สามารถวัดผลได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีในการตั้งเป้าหมายนะคะ ข้อ1ก็คือตัดสินใจอย่างชัดเจนที่สุดว่าอะไรกันแน่ที่เราต้องการในแต่ละด้านของชีวิต ข้อที่2ก็คือเขียนเป้าหมายและก็ทำให้มันวัดผลได้ ข้อที่3คือการกำหนดเส้นตาย ระบุอย่างชัดเจนว่าเราต้องการอะไร เราต้องการบรรลุเป้าหมายนี้เมื่อไหร่ ข้อที่4ก็คือระบุอุปสรรคทั้งหมดที่มันจะต้องเกิดขึ้น และเราก็ต้องฝ่าฟันให้ได้เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ข้อที่5ก็คือค้นหาความรู้ค่ะ และก็ทักษะดูว่ามีทักษะและก็ความรู้อะไรบ้างที่เราจะต้องเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้นั่นเอง ข้อที่6ก็คือระบุว่าคนที่เราต้องการขอความช่วยเหลือและขอความร่วมมือเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายนั้นจะต้องมีใครบ้าง ข้อที่7รวบรวมคำตอบทั้ง6ข้อนี้นะคะที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็จัดเรียงจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรจำเป็นอะไรสำคัญเป็นอันดับแรกค่ะ ต่อมาก็คือระบุเป้าหมาย10อย่างที่เรานั้นอยากจะทำให้สำเร็จในปีหน้า ระบุเป้าหมาย10อย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จปีหน้า และถ้าทำสำเร็จภายใน 24 ชั่วโมง เป้าหมายหนึ่งเดียวที่จะส่งผลกระทบในทางบวกต่อชีวิตของเรามากที่สุดคืออะไร ไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นอะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ลงมือทำทันที อย่ารอช้า ขยับตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ต่อมาวิธีคิดที่4ก็คือเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง การเตรียมความพร้อมก็คือสัญลักษณ์ของมืออาชีพและคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดนั้นใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมมากกว่าคนทั่วไป คำว่าเตรียมพร้อมมากเกินไปจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนึ่งในเทคนิคที่ใช้เพื่อให้การเดินทางไปอย่างราบรื่นและเพิ่มโอกาสที่จะไปถึงจุดหมายก็คือการฝึกคิดถึงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดโดยถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็พยายามหาวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น เมื่อเกิดสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะคะ ก็ให้กระตือรือร้นแล้วก็พยายามหาทางค่ะ หาทางเลือกอื่น อย่ายอมรับสถานการณ์นั้น อย่ามัวแต่รอให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นเอง แต่จงลงมือชิงทำก่อน วิธีในการเตรียมความพร้อมก็คือการแบ่งเวลาให้กับการระบุเป้าหมายออกอย่างชัดเจนค่ะ แบ่งเวลาให้กับการระบุเป้าหมายออกมาอย่างชัดเจน ทำรายการค่ะ ทำ to do list ที่เราต้องการจะทำนะคะ ออกมาจินตนาการถึงความผิดพลาดของทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พูดคุยกับคนที่เคยเดินทางไปบนเส้นทางนี้มาก่อนแล้ว อ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคนเคยเขียนไว้เกี่ยวกับเส้นทางนี้ ยิ่งเป้าหมายมีความสำคัญกับตัวเรา กับครอบครัวเรา แล้วก็อนาคตของเรามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้เวลาในการเตรียมพร้อมมากขึ้นเท่านั้นนะคะ และต่อมาก็คือการทำแผนสำรองเอาไว้ เผื่อกรณีที่เกิดแผนหลักเนี่ย มันไม่ได้ผลเราก็จะได้มีแผนสำรองมาใช้นั่นเอง ต่อมาวิธีการคิดที่ 5 ก็คือการเดินเครื่องเต็มพิกัดค่ะ เดินเครื่องเต็มพิกัด หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เมื่อมีเป้าหมายจะเริ่มลงมือทำเพื่อที่จะไปยังเป้าหมายก็คือทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ พลีกายและก็ใจให้กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ก้าวเท้าออกไปด้วยความศรัทธา แม้จะไม่มีสิ่งใดที่รับประกันความสำเร็จของเราก็ตาม องค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จก็คือความกล้าหาญนั่นเอง การเดินเครื่องอย่างเต็มพิกัดมีอยู่2องค์ประกอบด้วยกัน ก็คือการตัดสินใจที่จะทุ่มเทอย่างหนักจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการทำสิ่งที่ทำและก็จะต้องทำให้มันยอดเยี่ยมที่สุดด้วย ก็ทำงานให้มันหนักกว่าคนอื่นไปเลยค่ะ ทำอย่างหนักทุ่มเทมุ่งมั่นทุ่มเท ทำงานตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ด้วย ไม่ใช่ทำไปด้วยคุยไปด้วยโม้ไปด้วยไม่เอา ต้องทำงานตลอดเวลามุ่งมั่นตั้งใจทำงานตลอดเวลา เมื่อทำงานก็จงทำงาน อย่าเสียเวลาไปกับการเล่นนะคะ ตัดสินใจที่จะเริ่มทำงานให้มันเร็วขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น และก็กลับบ้านให้ช้าขึ้นจงระบุงานทั้งหมดที่ต้องทำในแต่ละวัน และก็จัดเรียงความสำคัญของแต่ละงานค่ะ เริ่มทำงานที่สำคัญที่สุดเป็นอย่างแรกในตอนเช้า จนกว่าจะทำมันสำเร็จ 100% ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะของคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดในบริษัทให้ได้ ต่อมาวิธีการคิดที่ 6 ก็คือการเตรียมพร้อมในการรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวน ในช่วงเริ่มต้นของการทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เราก็จะพบกับความแปรปรวน พบกับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน การออกเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง มันก็จะประกอบไปด้วยปัญหาและก็อุปสรรครวมถึงความล้มเหลวนะคะ มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง มันไม่มีหนทางใดที่จะพัฒนาความรู้และทักษะรวมถึงลักษณะนิสัยที่จำเป็นต่อความสำเร็จได้มากไปกว่าการลงมือทำอีกแล้วค่ะมันจะเกิดจากความผิดพลาด แล้วเราก็จะเรียนรู้จากตรงนั้น มันจะทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเอง จงคาดการณ์ว่าเรานั้นจะต้องเจอกับปัญหา ความผิดหวัง และก็ความล้มเหลวบ้าง แต่ก็อย่าประหลาดใจนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง การเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคความล้มเหลว บางทีก็ต้องสูดลมหายใจลึกๆนะคะ ทำใจให้สบาย และก็พูดขึ้นว่า การแก้ปัญหามันคือหน้าที่ของฉัน ปัญหามันคือสิ่งที่ฉันจะต้องแก้ไข ทุกครั้งที่แก้ปัญหาได้สำเร็จลุล่วงเนี่ย เราก็จะสามารถแก้ปัญหาที่ยากขึ้นเรื่อยๆได้ และก็รับมือกับมันได้ดี หนึ่งในกลยุทธ์ก็คือว่าการฝึกซ้อมทางความคิดเพื่อรับมือกับปัญหา โดยการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ล่วงหน้าว่า ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ก็จะยังคงสงบนิ่งและผ่อนคลาย ฝึกตั้งคำถาม ค้นหาข้อเท็จจริง หาปัญหาที่แท้จริงว่ามันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้ยังไง ขอบเขตที่แท้จริงของปัญหาคืออะไร เปลี่ยนคำพูด แทนที่จะพูดว่าปัญหาก็ให้คุณพูดว่าโอกาสหรือว่าความท้าทายแทนนะคะ ต่อมาวิธีการคิดที่ 7 ก็คือการปรับเปลี่ยนเส้นทางอย่างต่อเนื่อง สิ่งเดียวที่แน่นอนก็คือความเปลี่ยนแปลง ชีวิตมันคือบททดสอบที่ต่อเนื่อง ชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับปัญหาและก็ภาวะวิกฤตอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็กก็ตาม ภาวะวิกฤตมันคือช่วงเวลาสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตค่ะ ยิ่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าภาวะวิกฤตได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมองเห็นทางออกหรือว่าวิธีในการลงมือหรือปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ทักษะที่มีค่าที่สุดก็คือความสามารถในการคิดอย่างสุขุมและชัดเจน เราจะต้องมองเส้นทางชีวิตไปอย่างอนาคตข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ และถามตัวเองว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไร ยิ่งคิดล่วงหน้าถึงปัญหา คิดถึงความท้าทาย และภาวะวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสุขุม และก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆ ความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ มันจะเป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จได้มากกว่าปัจจัยอื่นๆทั้งหมดค่ะ ต่อมาวิธีการคิดที่ 8 ก็คือการเร่งความเร็วในการเรียนรู้ และก็ความก้าวหน้า สินทรัพย์ทางการเงินที่มีค่ามากที่สุดก็คือความสามารถในการหาเงิน สินทรัพย์ทางการเงินที่มีค่ามากที่สุดก็คือความสามารถในการหาเงิน ความสามารถในการหาเงินก็คือการผสมผสานกันระหว่างความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ภูมิหลัง บุคลิกภาพ อุปนิสัย ความกล้าหาญ ความมีวินัยในตนเอง และก็ความอุตสาหะพยายาม เราอาจจะสูญเสียบ้าน รถยนต์ เงิน และก็ทรัพย์สินอื่นๆทั้งหมดไปได้นะคะ แต่ตราบใดที่ยังมีความสามารถในการหาเงินอยู่ เราก็สามารถนำมันทั้งหมดกลับคืนมาได้อีกครั้ง เมื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและก็ความสามารถในการเพิ่มคุณค่า ความสามารถในการหาเงินก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็เปรียบได้กับการเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มศักยภาพของเรา คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะเรียนรู้ตลอดเวลาราวกับว่าอนาคตของพวกเขาขึ้นอยู่กับมัน ถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพนะคะ ก็ต้องอุทิศตนเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ระดับ 10% ของบนยอดพีระมิดให้ได้ วิธีไต่เต้าไปสู่ 10% ได้เร็วที่สุดก็คือ ใช้ทักษะความรู้ และก็การทุ่มเททำงานอย่างหนักนะคะ ทุ่มเททำงานอย่างหนัก จงอุทิศตนให้กับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนาตนเองทั้งส่วนตัว และก็งานอย่างไม่หยุดยั้งด้วย ต่อมาวิธีการคิดที่ 9 ก็คือกระตุ้นจิตเหนือสำนึกให้ทำงาน กฎแห่งจิตเหนือสำนึกก็คือความคิดค่ะ มีความคิดมีแผนการมีเป้าหมาย หรือว่าแนวคิดใดๆก็ตาม ที่ปรากฏอยู่ที่จิตสำนึกอย่างต่อเนื่อง มันจะถูกนำออกมาสู่ความเป็นจริงโดยจิตเหนือสำนึกนะคะ จิตเหนือสำนึกทำหน้าที่เสมือนกับระบบนำทางในการใช้งานจิตเหนือสำนึกเราจะต้องกำหนดเป้าหมายที่แน่ชัดก่อน โดยเขียนมันออกมาเพื่อบันทึกลงในจิตใต้สำนึก แล้วมันจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าจะบรรลุในสิ่งที่เราต้องการ ยิ่งเป้าหมายที่ชัดเจน และก็นึกภาพเป้าหมายเร้าอารมณ์ความรู้สึกมากเท่าไหร่ จิตเหนือสำนึกของเราก็จะยิ่งทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้น จิตเหนือสำนึกมันจะดึงดูดผู้คน แนวคิด และทรัพยากรต่างๆที่มันสอดคล้องกับความคิดเป้าหมายที่มันเด่นชัดนะคะ มันจะนำพามาสู่ตัวเราเอง จิตเหนือสำนึกมันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานด้วยคำสั่งที่ชัดเจน ในรูปของการกล่าวคำยืนยันในแง่บวก ที่อยู่ในรูปของประโยคปัจจุบัน จงคิดถึงเป้าหมายตลอดเวลา และก็เก็บมันไว้ในจิตสำนึกของเราอย่างชัดเจนด้วย วิธีการคิดที่ 10 ก็คือการหลีกเลี่ยงทางลัดและก็ภาพลวงตา มนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มตามธรรมชาตินะคะ ที่จะเลือกวิธีที่ง่ายและก็สั้นที่สุด การได้ในสิ่งใดๆก็ตาม โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม มันเป็นเรื่องที่จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริง ไม่มีสิ่งที่มีค่าใดที่ได้มาโดยง่าย ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทุกครั้งล้วนเกิดจากความพยายามเล็กๆนับร้อยนับพันครั้ง ก็จงปฏิเสธความเย้ายวนใจ ให้เลือกเดินทางลัด หรือว่ามองหาสิ่งที่ได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีการคิดที่ 11 ก็คือการควบคุมความกลัว มนุษย์ทุกคนล้วนมีสิ่งที่กลัวด้วยกันทั้งนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะคะ ความกลัวเนี่ย ความท้าทายที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือการเอาชนะความกลัว และก็การเสริมสร้างความกล้าหาญ ลองจินตนาการว่า เรากล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะทำอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเราไม่กลัวสิ่งใดในโลกเลยนะคะ เราจะรู้สึกยังไง จุดเริ่มต้นของการเอาชนะความกลัวก็คือ การวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว ความกลัวเกิดจากความไม่รู้ ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งกลัวน้อยลงเท่านั้น การรวบรวมข้อมูลที่ดีขึ้น และมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันจะช่วยเพิ่มความกล้า และก็ความมั่นใจของเราในเรื่องนั้นด้วย อนาคตจะอยู่ในกำมือของคนที่กล้าเสี่ยง ไม่ใช่คนที่แสวงหาความมั่นคง อนาคตจะอยู่ในมือของคนที่กล้าเสี่ยง ไม่ใช่คนที่แสวงหาความมั่นคงนะคะ ต่อมาวิธีการคิดที่ 12 ก็คือการเพียรพยายามจนกว่าจะสำเร็จ เพียรพยายามจนกว่าจะสำเร็จ การมีวินัยในตนเองก็คือการมีความสามารถในการทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำ ทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าจะรู้สึกอยากทำหรือว่าไม่อยากทำก็ตาม คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จก็คือ การมีวินัยในตนเอง เราจะต้องมีวินัยในการกำหนดเป้าหมาย วางแผนค่ะ ทุกอย่างทำทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ ปรับปรุงแผนจะลำดับความสำคัญ จดจ่อ และก็ลงทุนในตัวเองทุกๆวัน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน บังคับความคิดให้มันจดจ่ออยู่กับความฝันให้ได้ ทำให้เรานั้นจดจ่ออยู่กับเป้าหมายให้ได้ ตอบสนองต่อความล้มเหลวและก็ปัญหาให้มันเป็นไปในทางบวก องค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ประการก็คือการก้าวไปข้างหน้า และก็การไม่ท้อถอยไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราเนี่ยจะต้องเจอความผิดหวัง เจอกับความล้มเหลว แล้วก็เจออุปสรรคอยู่แล้วค่ะ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะใช้ความยากลำบาก เขาจะใช้ประสบการณ์ที่ได้พบเจอ รวมถึงความผิดหวังต่างๆนะคะ มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นจนประสบความสำเร็จนั่นเอง